เฮ้ยผมอยากถามพวกคุณสองคน
นะครับ
คือรายการเนี้ย เอ เอฟ เอฟ แบบจัดธันวาคม ซึ่งซึ่งเมื่อกี้ก็ว่าไปแล้วว่ามันมันก็กระทบกับลีก ทีนี้มันจะยังไงต่อดีกับกับรายการนี้ที่ว่ามันจะทำให้กลับมาน่าสนใจมากขึ้นกว่าเดิมด้วยผู้เล่นที่ก็ไม่ได้บอกว่าจะต้องเอาตัวหลักๆมานะอืมแต่ว่ามันก็จะทำให้ผู้สนับสนุนอ่ะน่าจะ happy มากกว่านี้
ที่ผมมองว่ามันมันดีที่สุดคือมันอาจจะไม่ต้องเตะปลายปีอะ
อืม
แต่มันอาจจะต้องล่วงหน้าหน่อย
อืม
คือมันอาจจะต้องหาช่วงเวลาเช่น
ปิดฤดูกาลกลางปี
ปิดฤดูกาลกลางปีได้ไหมอ่า
อืม
อืมอืม
สมมติกลางปีแล้วมันไม่มันไม่ชนฟีฟ่าเดย์
ตอนนั้นฝนตกนะ
อะไรแบบเนี้ยอ่ามันก็ต้องหา solution ไง แต่ว่าถ้าปลายปีอ่ะยังไงมันหนีไม่พ้นหรอก
อืม
เพราะว่าเนี้ยปฏิทินของหลายๆลีกอ่ะเขาปรับมาเป็นข้ามปีหมดแล้ว
อืม
เ
อืม
อืม
พื่อให้สอดคล้องกับ เอ เอฟ ซี แล้วมันก็เลยเป็นช่วงจะเอาช่วงพักเลกมาเตะ
อืม
ผมว่ามันก็ยังไม่ match เพราะว่าปัจจุบันอ่ะ เอ เอฟ ซี Elite เอ เอฟ ซี Champions League ทู อ่ะ
อืม
อืม
สโมสรเขาจะปล่อยมายาก เพราะว่าชนะนัดหนึ่งเขาได้เงินล้านกว่า ชนะนัดหนึ่งเขาได้เงิน
อืม
สองสาม ล้าน ถ้าเป็น Elite
อืม
อย่างเงี้ยผมว่าสโมสรเองเขาก็ต้องเขาไม่ได้เอาพูดง่ายๆไม่ได้ทำการกุศลน่ะ
อืม
อืม
คุณสังเกตเนี่ยทั่วโลกตอนนี้เนี่ยอ่ะหลักๆ
อืม
FIFA Day มันมีอยู่ห้าช่วงอยู่แล้วใช่ป่ะมี
ครับ
อืม
นามิถุนากันยาตุลาพฤศจิกา
อืม
อืม
อ่าที่ว่ามันจะเป็นคัดบอลโลกคัดเอเชียนคัพคัด
อืมอืมอืม
อืม
ยุโรปอะไรว่ากันไป
อืม
อืม
แต่ทัวร์นาเมนต์ที่มันเป็นพิเศษของฟีฟ่าฟุตบอลโลกคอนเฟเดเรชั่นคัพโคปาอเมริกานั่นนู่นนี่มันมาเตะช่วงมิถุนากันหมดเลย
อืม ในช่วงจบฤดูกาล
อ่ะตอนเนี้ย
เออ
ตอนเนี้ยผมคิดออก
แต่มันเป็นช่วงหน้าร้อนยุโรป
สาม solution อะผมคิดสาม solution solution แรกนะ
อืม
ไม่ต้องทำอะไรเลย คุณเตะเหมือนเดิม
อืม
แต่คุณต้องปรับทัศนคติสำหรับฟุตบอล เอ เอฟ เอฟ ให้เหมือน อี เอ เอฟ เอฟ
อืม
ก็คือเตะปลายปี อี เอ เอฟ เอฟ เขาว่าเตะปลายปี
อืมแต่ตัวผู้
อืม
นะครับแต่ตัวผู้เล่นเขา
เล่น
move on ได้ เขา
อืม
อ่า
ไม่ต้องใช้ตัวหลัก แต่ว่าสุดท้าย อี เอ เอฟ เอฟ ก็คือรายการที่มีสิทธิประโยชน์ให้กับชาติที่เข้าร่วมแข่งขัน
อืม
อืม
ตามปกติ
อืม
อืม
นะครับ สอง คือต้องลองเปลี่ยนปฏิทิน เพราะว่าในอนาคตอะต่อไปอะครับ ฟีฟ่าจะเปลี่ยนปฏิทินก็คือมันจะมี ฟีฟ่าเดย์บางช่วงที่เขาจะปรับให้มี
เออ
สี่ เกม
อ๋อ
คิดคะแนนทั้ง สี่เกมแล้วเป็น
อ่า
period ยาวขึ้น อย่างปีสองพันยี่สิบห้า
อ่า
เนี่ยจะมี period นั้นในเดือนตุลาคม
อ่า
นะครับ ซึ่งในปี สองพันยี่สิบหก ก็จะมี period นี้เหมือนกัน ถ้าอยากให้รายการศักดิ์สิทธิ์อ่ะ คุณต้องเอา เอ เอฟ เอฟ มาเตะ period ในรอบแบ่งกลุ่มช่วงนี้ กับอีก solution หนึ่งเลยคือทำเป็น tier
อืม
คือ tier หนึ่งคือมีสี่ชาติ แล้วเตะให้จบใน FIFA Day นั้นเลย แล้วทีมที่จบอันดับสี่ตกลงไปเล่นในรอบที่เป็นลีก B
Play off qualify อืม
อ่าในรอบที่เป็นลีก B ก็แบ่งเป็นลีก A ลีก B อะแหละ
อืม
แล้วเอาลีก
อืม
A อ่ะ อย่างตอนเนี้ยไทยอาจจะอยู่ลีก A ก็เตะลีก A ไป
เออ
แล้ววัดใครได้แชมป์อาจจะใช้ period สี่นัดสี่อ่าขออภัยที่เขาให้โปรแกรมสี่นัดอะอย่างที่ผมบอกในอีกสองปีอ่ะอาจจะใช้แบบนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่มันก็คงพอจะทำได้
อืม
แต่ก็ต้องไปถามแหละชาติอาเซียนเอาไหมล่ะ